สวัสดีครับ ผมเบนบุญชัยนะครับ วันนี้เนี่ยเรามา บุกรังมารกันนะครับ ซึ่งรังมารเนี่ยหลายๆคนงง เฮ้ยรังมารอะไรวะ ก็จะเป็นฉายาของพี่คนหนึ่งในวงการบาสเกตบอลนะครับ ซึ่ง ก็ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีครับ และตอนนี้เนี่ยในสถานการณ์นี้เนี่ยสถานการณ์โควิดแบบนี้ ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ไหนเขาตายไปหรือยังหรือว่าเขาติดโควิดแล้ว
กูก็อยู่บ้านกูอยู่บ้าน
โอเค เรามาเจอพี่เขานะครับ นี่คือพี่บิ๊กครับพี่บิ๊กโอ้โหพี่บิ๊ก
สวัสดีครับ ยังไม่ตายครับ
ถามว่า อ๋อยังไม่ตายนะ ติดโควิดไปแล้ว
หายแล้วครับตุ้ย
วันนี้เรามาเจอกับพี่บิ๊กเราไม่ได้มาแค่พี่บิ๊กด้วยพี่บิ๊กมี
ใช่ มีรุ่นน้อง
รุ่นน้องมา
แล้วก็ที่เป็นหุ้นส่วนกันด้วยครับ
หุ้นส่วนก็คือ
น้องโอแลบ
สวัสดีคร
โอัเคครับ
บ
น้องโอแลบนี่ก็เป็นใครอะไรยังไงครับ
เป็นรุ่นน้องที่เอแบคครับแต่ว่ามาเจอจริงๆก็
ร้านเหล้า
ร้านเหล้า
ร้านเหล้าใช่
ครับผม
ก็ไม่แปลก
มันก็วนเข้าเรื่องนี้เลย
ครับผม
แล้ววันนี้เรามาโชว์อะไรเนี่ยเรามาโชว์อะไรกันครับ
เนื้อ
โชว์เนี่ยก็คือมันเป็นโปรเจกต์ที่ระหว่าง
เนื้อวากิว บิ๊กกับโอแลบ
พี่บิ๊กบิ๊กกับโอแลบเนี่ยเขา วางแผนกันว่าจะเปิดอะไร
คือจริงๆแล้วที่คิดกันไว้อะคือผมอะมีความคิดว่าอยากเปิดบาร์อยากเปิดร้านร้านเหล้าเล็กๆที่แบบคนมาแล้วแบบสบายใจ
อืม อ่า
พอดีกับที่ว่าพี่บิ๊กอะเขาก็อยากเปิดเหมือนกันเขาก็เลยชวนมาทำ
อืม ไม่พอดีนะไอ้บิ๊กนี่คิดมานานแล้ว
อ๋อคิดมานานแล้วแต่ไม่มีคนทำด้วยคือไม่มีเหยื่อใช่ไหม
ไม่มีคนทำด้วย
คือแรกแรกๆก็มาหรอกลังมาแหละหลังๆแม่งไม่ค่อยมากันแล้ว
อ่าเพราะว่าไม่มีเหล้าให้กิน
กลับกันลำบากอ่ะ
อ๋อ <laughs> คอนเซ็ปต์ที่นี่จริงๆอ่ะด้วยความที่ว่าพี่บิ๊กอ่ะเขามีสวนอ่ะผมก็เลยอยากทำให้รู้สึกว่า เราสามารถไป camping ได้โดยที่ไม่ต้องออกไป
ออกจากกรุงเทพ
นอกกรุงเทพใช
ใช่
นี่ก็คือจัดกันในรังมารเลย
่ จัดกันในรังมา
ใช่
จะทำเป็น
เลย
เป็นบาร์
บาร์เหมือนเป็นกินนั่งกินแบบแคมปิ้งกันตรงนี้
เป็นทำเป็นบาลานซ์ใช่
มี
ได้
ใช
ค็อกเทล่มี
คือ
มีเต็นท์
เอ้ยวันนี้เราไม่ได้มาแค่นั้นเรามีเชฟด้วยนะ
ครับ
ครับ
เชฟซุ่มอยู่นะ
มี เชฟ
เชฟ
เชฟ เชฟ
เชฟครับเชฟโอมครับเชฟโอมนี่
เชฟโอมครับผมเชฟโอมครับผม
น้องโอมของเรานี่เองครับ
น้องโปรโปรโอมนี่แต่งตัวแต่งตัวแต่งตัวคือจะทำอะไรครับเนี่ย
เป็นโปรกอล์ฟด้วยนะครับ
อ่าเดี๋ยวเสร็จจากนี้แล้วไปสอนต่อครับผม
อ๋อไปสอนต่อเป็นโปรกอล์ฟนะครับก็นี่แต่เป็นนักบาสด้วยนะฮะ
อ๋อ เป็นโปรกอล์ฟ ใช่ คอนเซปต์ของเราวันนี้ที่เห็นโชว์กันอยู่ก็มันเป็นเนื้อแหละคือพี่บิ๊กอะเขามี connection กับพี่คนนึงที่เล่นบาสด้วยกันพี่เขาอะเป็นคนส่งออกไทยวากิวซึ่งเป็นเนื้อของประเทศไทยที่ไม่ได้นำเข้าเป็นวากิวไทย
วากิวไทย
คือวากิวปกติเนี่ยคือแบบเหมือนคนก็จะเข้าใจก็คือญี่ปุ่น
นำเข้าจากญี่ปุ่นนำ
ญี่ปุ่น
แต่ในนี้คือมีไทยวากิว
เข้าจาก ที่อื่นแต่นี่คือไทยวากิวที่เป็นวัวไทยแล้วก็ทำขายโดยคนไทย
อืม ซึ่งได้มาตรฐาน
ได้มาตรฐานส่งเข้าร้านอาหารคือพี่เขาเป็น connection พี่บิ๊กเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของประเทศ
ต้นๆของประเทศ
ที่ส่งไทยวากิวเข้าร้านอาหารทั่วประเทศใช่
ก็คือมีมาตรฐานคุณภาพ
ดีมากใช่
อย่างดี ซึ่งวันนี้
วันนี้เราก็จะเอามาทำโชว์เอามา
ทำโชว์ด้วย
ให้เห็นกันเลยว่าแบบเออวันเนี้ย ไทยวากิวเนี่ยซึ่งพวกเนี้ย
โหนั่นสวยนะดู
ก็จะอยู่ในร้านที่กำลังจะเปิดก็คือเหมือนแบบอยู่ในเมนูว่าแบบเออเราจะเอาเนื้อพวกเนี้ยมาทำสเต็กมาทำเนื้อกระทะหรือเนื้อย่างกัน
มันต่างกันยังไงอะไรยังไง
คือเนื้อส่วนต่างๆครับมันก็ต่างกันอยู่แล้วแหละอย่างเช่น tenderloin เราก็เหมาะที่จะทำสเต็กตัว striploin ก็เหมาะที่จะทำสเต็กเหมือนกันแต่มันก็จะ มีความต่างของมันอยู่เนี่ยเทียบกันให้เห็นชัดๆเลย
อันนี้คล้ายๆที่เขาไอ้นี่ทำอะไรอะ filet mignon
ใช่อันนี้คือแบบ filet mignon
อ่า
ศึกษามา
เป็นส่วนที่แพงนะใช่
นิ่มอันนี้เขาแบบโอเคเลยอันนี้
ศึกษามาด้วย
อันนี้ส่วนที่แพงนะ
ส่วนนี้ส่วนนี้แพงส่วนนี้แพง
ส่วนนี้แพงมากเลยนะ
งั้นเดี๋ยวผมรีวิวส่วนนี้เอง
ครับผม แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นส่วนที่คุ้นเคยกันดีก็คือ brisket หรือในชื่อไทยว่า
เสือร้องไห้
เสือร้องไห้ซึ่งปกติก็จะเป็นแบบย่างจิ้มกับแจ่วตามร้านอาหารทั่วไปก็เจอกันได้
อืม และอันนี้คือทำไมมันแบบมันเลือดเลือดมันออกมาอย่างนี้แหละมันต้องอารมณ์เนี่ย
ครับ
เอ่อไม่ใช่ครับ
น่าจะเก่าแล้วล่ะ
เก่าแล้ว
อ๋อ ไม่ใช่
จะดีเหรอ
เดี๋ยวมาลองดูรสชาติ
ใช่ ใช่เดี๋ยวเรามาลองดู
เอาเชฟไปไหนนะเชฟกูไปไหนนะ
ว่าต่อไป
นี่นี่บรรยากาศในบ้านพี่บิ๊กนี่คือมีดนตรีด้วยนะอันนี้เกือบลืมไปเกือบลืมเรามีดนตรีแล้วนะ
ใช่ ใช่ ใช่เราอยากแบบให้คนรู้สึกว่าร้านเนี่ยพอมาปุ๊บคือการ camping อ่ะสามารถถ่ายรูปได้ด้วยแบบเราจะมีเต็นท์มาตั้งมีกองไฟมีบาร์ค็อกเทลให้สาวๆแล้วก็แบบ
อืม
ให้สาวๆ
อย่าเพิ่งใจเย็น
อ่ะ
ใจเย็น
เดี๋ยวจะมีนี่ด้วยเรากำลังทำสตูด้วย
สตูดิโอใช่สตูดิโอก็อยู่แต่
สตูดิโอของบ้านพี่บิ๊กเนี่ยกำลังจะมีสตูให้สาวๆมาถ่ายได้
ใช่ครับผู้ชายก็มาถ่ายได้
สาวๆนี่ราคาราคาพิเศษ
ถ้าผู้ชายคิดตังค์แต่ถ้าสาวๆเนี่ยพี่บิ๊กให้ถ่ายฟรี
ใช่ สาวๆน่าจะฟรีใช่
ราคาพิเศษแล้วกัน
เอาพี่
เดี๋ยวเราอาจจะขอตัวสักครู่เพื่อไปทำเนื้อแล้วเดี๋ยวยังไงอ่ะมาติดตามกันต่อว่าตอนสุดท้ายเนื้อจะออกมาเป็นยังไง
อ่า โอเคเชฟพร้อมไหมครับเชฟ
ครับผม
พร้อมครับผม
Okay.
โอเคจัดไปครับเดี๋ยวเราเอาบางส่วนมาลองชิมกันเลยดีกว่าเอาเลย
ครับ ได้
เกิดโตเกียวมาเนี่ยมีภูเขาไฟลาวา
โอ้โห มาแล้วฮะ
มีครับผม tenderloin ครับผมเป็น tenderloin เป็นไว้ทำ
ใช้แบบ tenderloin นะฮะ
filet mignon นะฮะสเต็กปกติ
นี่วิธีการทำนี่เราทำยังไงบ้างครับอันนี้
จริงๆแล้วเราใช้เตาย่างแบบเนี้ยครับมันจะดีกว่าเพราะเป็นเตาย่างที่สามารถอบได้แล้วเดี๋ยวเราอาจจะมีอีกแบบหนึ่งคือทอดกับกระทะเช่นทอดกับเนยกับพาสลีย์ในสเต็กปกติ
อืม
อันนี้คือทำเป็นสเต็กใช่ไหม
ที่ทำกัน ใช่อันนี้คือทำแบบ
มีหลายสูตรด้วยอันนี้ยกให้คนดูดูไหมโอ้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าแบบอ่ะตอนที่ผมตัดเนี่ยครับ
สุดยอด อือหือ
เดี๋ยวใช้ส้อมกินนะครับแต่ขอแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนิดนึง
นี่
เราต้องใช้มือ
ต้องจิ้มต้องอะไรไหม
เออจริงๆแล้วเราปรุงมาแล้วก็คือมีเกลือ แต่ถ้าเกิดสมมติชอบจิ้มเดี๋ยวเราก็อาจจะทำน้ำจิ้มแจ่วไว้ให้แต่อันนี้อยากให้กินกับเนื้อดีๆอยากให้กินกับเกลือกับพริกไทยดำก่อน
คือ คือสัมผัสกับรสเนื้อจริงๆเลย
โดยตรงใช่
จริงๆมันควรใช้มือนะแบบดิบๆจริง
เชิญครับ
เอาใช้มือเหรอ
ๆใช้มือครับ
เอาแบบใช้มือหยิบ
ดูความ
ใช้มือจิบกิน
จุยซี่
จริงปะ
จริง
แบบอาหารญี่ปุ่นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
เนื้อก็ต้องอย่างนั้น
ได้พี่ลองดูเพราะ
ใช่
แสดงว่ามากินที่บาร์นี้ต้องใช้มือ
ว่า
ไม่ใช้ซ่อม
เออ
โอ้โหนี่แบบว่า
สีชมพูมาก
อันนี้ส่วนไหนนะ
ใช่ อันนี้คือ brisket ก็คือเสือ
เสือร้องไห้
เสือร้องไห้ที่กินกันแต่ว่ามันจะคนละ
ร้องไห้ อืมใช่
feel กัน
ใช่
อือหืออืมได้จริงว่ะ วากิว
ละลายในปากไหม
อืมมันแบบว่าโอเคนะ
มันต้อง texture เคี้ยวด้วยนิดนึงคือ texture ของเนื้อแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
อย่าง tenderloin ก็จะแบบนุ่มไปเลยส่วนเสือร้องไห้มันก็จะแบบสู้ฟันนิดนึง
อืม
ต้องกินแบบดิบๆครับต้องใช้มือเอาไม่ขาด
แบบเคี้ยว อึ๊บอึ๊บอึ๊บใช่
หืม
โหดไหมโอ้โหแก้มต้องมีแก้ม
อันนั้นน้ำเก๊กฮวยเหรอครับนี่นะครับเดี๋ยวดูนะครับดู texture เนื้อ
โอ้โหมันต้องกินอย่างนี้
คือแบบอยากให้อยากให้มันดูสีใกล้ๆอ่ะ
อืมมันแบบ
ว่าแบบ
เด็ดเลยนะ
มันฉ่ำขนาดไหนอ่ะ
อืมอืมดีมาก
มันติดมันหน่อยนะนี่คือแบบเทียบเท่าแบบวากิวมันแบบเนื้อวากิว
ใช่ ผมว่ากลิ่นมันดีด้วย
อืม
ความรู้สึกผมอะคือแบบเนื้อมันดีจริง
นุ่ม
ใช่
นี่คือแบบว่าไม่ได้ปรุงแต่งเลย
ใช่พริกไทย
นี่คือ
ดำแล้วก็เกลือเราไม่หมัก
ใช้กระบวนการธรรมชาติที่สุด
ใช่
คือเพื่อดึงรสเนื้อออกมาให้ได้มากที่สุด
อืมอันนี้ tenderloin ครับจะนิ่มมากเนี่ย
นี่คือชิ้นที่แพงที่สุด
อ๋อนี่คือส่วนที่แพงที่สุดเหรอ
tenderloin ก็ดีมากใช่ครับ
คือแพงแพงที่สุด
นี่เขาเรียกกัน filet mignon
อ๋อแบบนิ่มๆอันนี้เนื้อแบบนิ่มๆกว่า
อืม
อืม
อยากกินเนื้อดีๆก็มาที่ร้านเราได้
มาที่ร้านเราเลยครับ
อืมร้านอะไรนี่ร้านอะไร
มาที่ร้านเราได้ ชื่อเราชื่อ Camp Woods
อืม
by รังมาร
เอ้ย Camp Woods Camp Woods นี่มาจากแบบยังไง
Camp Woods ก็หมายถึง concept ของร้านเราเหมือนออกไป camping กัน
อืม
ออกไป camping กับเพื่อนโดยที่ไม่ต้องออกนอกกรุงเทพ
ใช่
เราจะแบบมีเต็นท์เราจะมีเก้าอี้สนามมีอะไรมีดนตรีสดเบาๆมีมุมถ่ายรูปมีค็อกเทล
มีมุมถ่ายรูป ค็อกเทล
แล้วก็มีอาหารเช่นเนื้อมันบดอะไรแบบนี้แบบสามารถกินได้
คือมาที่นี่นี่คือ
บรรยากาศกลางเต็นท์เลยบรรยากาศอยู่แบบ
บรรยากาศ
ใช่
อยู่ต่างจังหวัดได้เลย
เหมือนไม่ต้องไปไกล
ใช่อยากให้ feel เหมือนแบบเหมือนจะไป camping กับเพื่อน
อืม
แต่ไม่ต้องไป camping ที่ต่างจังหวัด
และอาหารที่สำคัญอาหารนี่ไม่ธรรมดาครับเนื้อนี่ไม่ธรรมดา
ใช่ครับผม
และแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ก็มีหมด
ครับ
อ๋อ
มีครับ
ผม
ไม่มีไม่ได้ครับ
ไม่น่าพลาดนะครับมาที่นี่
ครับผม
ก็จะรีบพยายามทำร้านให้เสร็จเร็วที่สุด
โอ้โหยังยังไม่เสร็จ
<laughs>
ได้ครับ
ใครที่แบบอยากมาจริงๆก็ให้แบบทักเข้ามาทักพี่บิ๊กมาเยอะๆพี่บิ๊กจะได้แบบว่า
ใช่
พี่บิ๊กกับแลบจะได้แบบรีบกระตือรือร้นในการทำหน่อย
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงเสาเลยครับ
ใช่ไหม ลงเสาเลย
พรุ่งนี้ลงเสาเลย
โอเคอ่ะแลบฝากอะไรหน่อย
ก็ยังไงก็ขอฝากร้าน Camp Woods by รังมารด้วยนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวพบกันนะอยากให้เป็นความรู้สึกแบบเวลามากินเหล้ากันแบบพี่น้องอะไรแบบเนี้ยครับ
เป็นที่พบปะเพื่อนๆ
ใช่
อืม
คือแบบ feeling แบบครอบครัวออกไป camping ครอบกับครอบครัวครับผมครับผมแล้วเดี๋ยวเราพบกัน
โอเค ต่อจากนี้เดี๋ยวพวกผมก็จะไปกินเนื้อไทยวากิวกันต่อซึ่ง
ใช่ครับผม
เด็ดมาก
เด็ดมากและไม่ธรรมดาครับ
อยากรู้ว่าเด็ดต้องมาลองครับ
เดี๋ยวคือที่ต้องรีบปิดรายการเพราะว่าหิวแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันครับผมสวัสดีครับ
ได้ครับสวัสดีครับ